พี่น้องนี่ต้นผักกาดน้ำจ้ะ เอาไปแท่นใบยะนางได้จ้ะ นี่จ้ะ ตัวเมียเด้อจ้ะนี่ เนาะ น้องเบิ่ง อันนั้น สะเดาฝรั่งจ้ะพี่น้องสะเดาฝรั่งงามๆจ้ะ เพิ่นเริ่มจะแก่แล้วจ้ะ สะเดาฝรั่งค่ะสะเดาฝรั่ง ปีนี้พอได้กินอยู่พี่น้อง สะเดาฝรั่ง ใบใหญ่ๆมื้อนี้ มื้อนี้มาเก็บเอาแต่ผักยอดฟันหญ้าฟันสิงโตก่อนเด้อ นี่จะต้นบัก หั่นหลอนราสเบอร์รี่หน่วยดกแฮะ เนาะ อุ้ย บางทีล่ะมีแต่หั่นหลอน มักหั่นหลอนราสเบอร์รี่ อันนี้ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ พาด ยอดอีหยังจะงามใช่ไหม อันนี้ยอดสะเดาจ้ะ นี่ยอดสะเดานี่ต้นสะเดาพี่น้อง นี่ต้นสะเดาค่ะ ต้นสะเดาเด้อพี่น้องนี่จักว่าต้นอีหยังบัดนี้ ยอดงามแฮงแต่ว่า อุ้ย แม่นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คือผักอีโถกฝรั่งแท้ ต้นอะไรเอ่ย คือต้นผักอีโถกแห้งพี่น้องผักอีโถกฝรั่งบ่จ้ะ น้องเบิ่ง จ้ะ อืมยอดงามๆ อืมนะเป็นตะกินได้แห้งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวต้องไปเบิ่งก่อนว่าเป็นต้นอีหยัง เดี๋ยวค่อยสิเข้าไปเบิ่งหาคนเบิ่งว่าเป็นต้นอีหยังเนาะพี่น้องเบิ่ง เขาเจ้าถางป่าค่ะ เราเพิ่นก็ขึ้นเป็นอุ้มเป็นอุ้มอยู่ พี่น้องเบิ่งยอดงามแฮง พระกระโดนบ่ กระโดนโคกฝรั่งบ่ พาพี่น้องมาชมป่า ชมป่าชมดงฝรั่งเขาเจ้า ถางป่าเอ้อนี่โอ้ เขาเจ้ามาเก็บบ่หรือว่างัว กวางป่ามากินเนาะที่นี่ พี่น้องเบิ่งจ้ะ นั่นเขาเจ้าถางป่าถาง ถางป่าถางไม้ถางไหล พี่น้องเบิ่งฟืนเขาเจ้าก็บ่เอาเลยจ้ะ เขาเจ้าก็ทีมไว้แบบนี้ อันนี้ข้อยก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งที่มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำข่อยจ้ะ อันนี้เป็น ญาติกระเทียมปลาแต่บ่เป็นกระเทียมปลาเลยจ้ะ เป็นดอกไม้พี่น้องดอกลิลลี่คอนว่ายจ้ะ นั่น หลายคักหลายเนี่ย นี่ อุ้ยยอดงามแฮง แต่บ่กล้าเก็บบ่กล้าเก็บพี่น้อง เอาดอกย่างๆอยู่ได้นี่ดอก ดอกไม้ย่างๆมาเบิ่งบัด อุ้ยต้นหมากหั่นหลอนหลายแฮง เป็นแต่เห็ดปวกออกแท้ พี่น้องพี่น้อง เป็นแต่เห็ดปวกออกแห้งค่ะเบิ่งอุ้ย พามาหาเห็ดโคนฝรั่ง อุ้ยเป็นแต่เห็ดออกแห้งพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ นั่นเป็นแต่เห็ดออกแห้ง โอ้ ใต้ต้นหมากแอปเปิลป่าด้วยจ้ะนี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ตีนบ้านป่าตีนบ้านจ้ะ มันบ่เป็นตาย่านปานไหนแถวนี้มันบ่ได้เข้าป่าลึก มีรถแล่นผ่านไปมาอยู่ หมากแอปเปิล หมากแอปเปิลป่าพี่น้อง อู้ดกอยู่ตัวล่ะนั่น นั่น นั่นพอดี พอดีเก็บอยู่เด้อพี่น้องหมากแอปเปิลป่าจ้ะพี่น้องเห็นบ่ พุ่น บ่ต้นบ่สูงนะ มากองเอาก็ได้จ้ะ ต้นต่ำแห้ง คือบอกว่าบ้านเฮานี่ แอปเปิลป่าพี่น้องมาเบิ่ง จ้ะอุ้ย จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ ออกจากป่าหมองนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดปวกซ้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้องดอกหญ้านี่หอมหอมเด้อจ้ะ งัว งัวมากินงัวฝรั่งเพิ่นมากินจ้ะแล้วก็ เอาไปทำซ่าทำที่น้ำอีกค่ะ นี่พี่น้องโอ้ยหอม หอมต้นไม้ต้นไหล ปลาใบไม้กำลังโป่งพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติค่ะ แต่ก็อีกอีกสองเดือนแล้วก็เริ่มเริ่มสิโล่นแล้วล่ะค่ะพี่น้อง มาไทยพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศทางสวีเดนทางยุโรป แถบสแกนดิเนเวีย ต้นเมเปิลจ้ะใบพันแก่ละ ถ้าสั่นก็ กินเก็บกินได้ได้อ่อนแซ่บพี่น้องตอนนั้นอ่อนมั่น อันนั้นต้นเบียร์ค่ะเบียร์ค่ะ เบียร์ค่ะ โอ้ยนกมันมีความสุขกัน จิบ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 อยู่ ห้องจิบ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 อยู่ เอาค่อยเขาเจ้าย่างลัดไปหยังนอนี่เนาะ ห้อยเขาเจ้าจูงหมาไปบ่พี่น้อง เดี๋ยวมือใดมือมือหนาข่อยสิพามาขึ้นโน่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดคลิปกันจ้ะ